สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ มาค่ะ คลิปนี้เล่าชีวิตการไปฝึกงานในร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี คุณอรนุชและคุณลุลิยา ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนช่องผักบุ้งค่ะ วันนี้มาทำงานมีเชฟจูเลียน มีเราและมีซูเลแมน ไม่มีแมทธิวนะ วันนี้แมทธิวหยุดค่ะ เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะลูก เจ๊มีหนุ่มใหม่มาแนะนำให้หนูๆรู้จักค่ะ
ซูเลแมนอะเป็นหนุ่มโมร็อกโก ดูไม่ออกเลยนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นฝรั่ง เพราะว่าจริตเขาอะไม่ใช่จริตคนอาหรับอะท่าทางการเดินการพูดสำเนียงอะไรคือเป็นฝรั่งเศสเลยซูเลแมนเนี่ยเขาเรียนทำอาหารนะคะ ซึ่งหลักสูตรการเรียนเนี่ยให้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย คือเรียน 50 ทำงาน 50 เพราะฉะนั้นการที่เขามาทำงานเนี้ยค่ะ ตารางงานอ่ะก็จะ adapt กับตารางเรียน คือเราไม่รู้นะว่าเขามี condition มีข้อเสนออะไรกับร้านอาหารและโรงเรียนหรือเปล่า เพราะว่าตารางเรียนกับตารางการทำงานเนี่ยมันจะต้อง adapt กัน บางทีน่ะได้มาเพราะติดเรียน ซึ่งเราก็มองว่าถ้าสมมุติเราเป็นเจ้าของกิจการอ่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากได้พนักงานที่ตารางเวลาไม่แน่ไม่นอนปะ อยากจะได้พนักงานแบบทำงานอาทิตย์หนึ่ง5วันเต็มเวลาอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าโรงเรียนกับร้านอาหารน่ะน่าจะมีเงื่อนไขอะไรกัน อาจจะว่าเงินเดือนที่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยร้านอาจจะไม่ได้จ่ายเต็มเต็ม 100%ก็ได้ อาจจะมีแบบส่วนหนึ่งเป็นทุนจากโรงเรียนหรืออะไรแบบนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะยอมเหรอ ซูเลแมนก็สอนเราทำงานนะคะ ก็คือสอนทำอาหารเรียกน้ำย่อย แล้วก็สอนทำของหวาน
ร้านอาหารที่ดีจะต้องเสิร์ฟจานอุ่นๆ ดังนั้นเราจะต้องเอาจานไปเข้าเตาอบก่อนเสิร์ฟค่ะ
คาบิโยเดอซูริแมน
เมนูนี้คือถั่วขาวราดซอสมะเขือเทศค่ะ ทานคู่กับปลาคาบิโยหรือว่าปลาคอด เป็นปลาทะเลน้ำลึกจากมหาสมุทรแปซิฟิก เนื้อแน่นขาวมีโอเมก้าสูง หลายคนอาจจะแบบทำไมไม่ใส่ถุงมือ Welcome to France ค่ะ นี่แหละของจริง ครัวจริง ในครัวเปิดเพลงน้องลิซ่าด้วย เราไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะ ฝรั่งเปิดค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ทานอาหารร่วมกันค่ะ วันนี้ที่ร้านเนี่ยอยากให้เราทำโซบะ ในหัวเราก็นึกถึงยากิโซบะ นึกถึงประสบการณ์ชีวิตเวลาไป food court อะแล้วมันจะมีร้านโซบะที่มันขายเกี๊ยวซ่าด้วยอะคนผัดโซบะน่ะก็จะมีที่ผัดดังก๊อกแก๊ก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 แบบนี้ พอมีภาพอยู่ในหัว เขามีเส้นโซบะค่ะ ซึ่งพอโซบะที่เอามาให้อะ มันเป็นเส้นโซบะแบบเส้นหมี่เย็นอะเส้นที่เขาเอาไว้ต้มอะแล้วเขาบอกว่าเขาจะกินแบบผัดอะลองดู
ถ้ากินแล้วรู้สึกบูด มันคือสูตรของดิฉัน
แล้วคือเส้นมันแข็งใช่ไหมคะ ก่อนจะไปผัดก็ต้องไปต้มก่อน ก็ต้มสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปผัด โอ้โห เละ <laughs> เส้นไม่เป็นเส้น เริ่มเละจากนั้นเส้นมันก็จะเริ่มติดกัน เริ่มติดกันก็ต้องใส่น้ำมันไปอีก โอ้ยปวดหัว
เสร็จแล้วค่ะ โซบะของน้องผักบุ้งค่ะ ทานคู่กับเป็ดค่ะ ที่เห็นเนื้อแดงๆนี่คือเป็ดนะคะ คนฝรั่งเศสทานเป็ดไม่สุกค่ะ โซบะผัดจานนี้ยังจะช่วยบำรุงริมฝีปากด้วยนะคะ เพราะว่ากินแล้วจะเหมือนทาลิปกลอสเลยค่ะ
ไม่ค่อยชอบฝีมือการทำโซบะของตัวเอง กลัวจังเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะไม่จ้างเราทำงานอีกแล้วหรือเปล่า มีคนมาจองโต๊ะโต๊ะหนึ่งอะโต๊ะใหญ่เลยอะ12 คนนะ สั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทางเราก็เตรียมเนื้ออะไรเรียบร้อย ปรากฏว่าไม่มาเราไม่โทรมาบอกด้วยนะ ความคนฝรั่งเศส ความนักสู้ของคนฝรั่งเศสไม่ปล่อยผ่านจ้า โทรตามโทรไม่รับเอาอีกเบอร์หนึ่งโทรโทรแล้วโทรอีกเปลี่ยนเบอร์โทร สุดท้ายเขาก็รับสายนะคะ ก็เป็นผู้หญิงรับแล้วเขาบอกว่าอ้าวโทรมา cancel แล้วไง บอกโทรมา cancel กับใคร ไม่มีใครคุยกับคุณ แล้วร้านเราเล็กๆ โทรศัพท์ดังก็ได้ยินอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้แบบก็พูดตรงๆอย่างนี้กับลูกค้าเลยนะ
มาต่อกันที่กะกลางคืนค่ะ ตาแมทธิวเลิกเรียนแล้วนะคะ ก็มาทำกะกลางคืนค่ะ ตาแมทธิวก็เป็นหลักสูตรเรียน 50 ทำงาน 50 เหมือนกันนะคะ
คืนนี้นะคะ อาหารสำหรับพนักงานที่จะกินกัน
พวกฝรั่งดั้งขอ ก็ยังไม่เข็ดจากโซบะเมื่อตอนกลางวัน
ก็เป็นฝีมือของน้องผักบุ้งอีกแล้วค่ะ เขาก็ถามเราว่าอยากทำอะไร เราก็ทำผัดผงกะหรี่ดีไหมแล้วก็ถามว่าเขามีผงกะหรี่ไหม ภาษาฝรั่งเศสคือ curry
Curry.
Curry
Curry.
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็ถามว่าเขามีไหม curry เชฟจูเลียนเขาบอกมีมีมีเราก็อ่ะสบายใจละ ฉันก็คิดภาพในหัวละอ่ะไก่ผัดผงกะหรี่เนาะใส่ไก่นะ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่นมมีแครอทต้นหอมปั๊บ พอไปถึงจะทำหาผงกะหรี่ไม่เจอ ถามเชฟ เชฟไหนละ curry เชฟบอกก็นี่ไง แล้วเชฟก็เอา
Ah, mais ah ouais.
อ่ะใส่ curry vert C'est pas coulis jaune.
Non.
นี่ค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวาน ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า coulis vert
Curry vert.
ยี่ห้อแม่พลอย มีรูปแม่พลอยนั่งอยู่ แล้วเราก็อ้าวเวนถ้าจะเปลี่ยนเป็นแกงเขียวหวาน อย่างน้อยก็ต้องมีซูกินี่ใช่ไหมใช้แทนมะเขือ แกงเขียวหวานใส่ไก่ใส่แครอทอะไรแบบนี้เหรอ ยังไงวะ อ่ะ สุดท้ายก็เลยได้แกงลูกผสม ก็คือทำแบบผัดผงกะหรี่นะใส่ไข่ ใส่นม แต่ไม่มีผงกะหรี่ ใส่เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานแทน
โชคดีว่าที่ร้านมีกะทิอัมพวาค่ะ
Tu encore du riz ou pas?
Tu veux du riz avec?
Oui.
Faut que je regarde là.
เฮ้ยแกมันก็อร่อยนะ มันออกมากลมกล่อมอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ทำงานเขาก็ว่าอร่อยโอ้ยฝรั่งฝรั่งอร่อยอยู่แล้ว
นั่นแหละ อร่อยถูกใจ ประกันภัยไม่รับเคลม
กินข้าวกันเนี่ย1ทุ่ม1ทุ่มครึ่งเนี่ยจะเริ่ม service นะคะ ร้านเปิด1ทุ่มครึ่งประมาณทุ่ม20มีลูกค้าเป็นชายหนุ่ม2คน ก็เปิดประตูร้านเข้ามา เจ้าของร้านกับเมียก็พูดว่าขอโทษนะคะ ร้านยังไม่เปิดค่ะ กรุณาออกไปรอข้างนอกก่อนค่ะ ลูกค้าก็เอาเหรอขอโทษนะโอ้ยังมีการขอโทษเนาะแล้วก็ออกไปยืนรอหน้าร้านยืนสูบบุหรี่ แต่เราเนี่ยเราชาวไทยใจบริการ อายมากอยากเอาหัวมุดโต๊ะ แล้วถ้าเกิดเป็นลูกจ้างเนี่ยเราจะเข้าใจว่าขี้เกียจแต่เนี้ยคุณเป็นเมียเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านก็นั่งอยู่ก็แบบอ๋อห่อหมกอะว่าแบบยังไม่ให้บริการออกไปรอข้างนอก ความฝรั่งเศส แล้วคนฝรั่งเศสเขาก็รับได้เพราะเขาเจอจนชินจนเป็นเรื่องปกติของการถูกปฏิบัติแบบนี้นะคะ แกอีก10นาทีร้านจะเปิด เราสามารถแบบมานั่งก่อนอ่ะดูเมนูไปก่อนอ่ะเสิร์ฟน้ำเปล่าก่อน เพื่อฆ่าเวลาอีกแค่10นาทีอะแล้วตอนกลางคืนอากาศก็หนาว แล้วลูกค้าแม่งก็ ทำไมมันหัวอ่อนวะ พอทานข้าวกันเสร็จปั๊บตามธรรมเนียม เชฟจูเลียนก็ออกไปยืนสูบบุหรี่นอกร้าน แต่ซูเลแมนเขาไม่สูบบุหรี่อ่ะเขาก็นั่งอยู่กับเรา ก็นั่งรอนั่งเล่นนั่งเมาส์กัน เชฟก็ยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างๆ ลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาก็ <laughs> อย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยมึงไม่ได้เลย ร้านนี้จะต้องเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในเว็บไซต์พันทิป
ทายซิอันนี้อะไรเอ่ย หน้าตาเหมือนลูกโป่งลูกเล็กนะคะ มันคือปลอกนิ้วค่ะ เวลาที่นิ้วเราโดนมีดบาดเนี่ย เราก็จะเอามาสวมไว้แบบนี้นะคะ มันก็จะรัดนิ้วค่ะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ เหมือนอะไรนะ <laughs> คนไทยอาจจะถามว่า แล้วทำไมไม่ใส่ถุงมือให้มันแล้วๆไป อ้าว ก็อย่างที่บอกว่าฝรั่งไม่ชอบใส่ถุงมือค่ะ อย่าว่าแต่ถุงมือเลย ถุง ไม่พูดดีกว่า
สิ่งที่ซูเลแมนสอนกับสิ่งที่แมทธิวสอนเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่ะ เริ่มตั้งแต่การจัดโต๊ะทำงาน สมมติว่านี่เป็นเขียง แมทธิวนางก็จะวางเขียงแบบนี้ตรงกลาง แต่ซูเลแมนเขาจะวางเขียงเป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็วางมุมโต๊ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาเขียงวางไว้ตรงกลางแบบนี้มันจะทำให้ที่บนโต๊ะมันแคบอะแต่ถ้าเกิดเอาวางไว้มุมๆแบบนี้มันก็จะทำให้เราอะมีพื้นที่วางของวางจาน เวลาจัดจานอะและทีนี้เวลาที่ทำเมนูฟัวกาหรือว่าตับห่านนะคะ เราหั่นฟัวกาใช่ไหมคะ ตับห่าน
ทานคู่กับแยมค่ะ อันนี้แยมแอปริคอตนะคะ เป็นแยม homemade เชฟทำเองเลยนะคะ โรยเกลือเม็ดใหญ่ลงบนฟัวกราค่ะ พริกไทยบดค่ะ
ก็จะทานคู่กับขนมปังตาแมทธิวก็บอกว่าให้หั่นหนา1นิ้ว ส่วนตาโซเลแมนก็บอกว่าให้หั่นหนาครึ่งนิ้ว อ่ะ เอาสิ แล้วเราก็หั่นขนมปัง อ่ะ เสร็จแล้วไอ้ขนมปังเนี้ยเราก็เอากลับไปไว้ในตู้เย็น ถ้าเป็นแมทธิวเนี่ยนะ เขาก็จะเอาพลาสติก wrap อะมาพันขนมปังรอบเลยนะ พันรอบสี่ทิศเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในตู้เย็น สมมติว่ามีลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งสั่งอ่ะเอาฟัวกราอีก แต่แมทธิวก็เอาขนมปังเนี้ยออกมาจากตู้เย็นใช่ไหม แล้วก็เอาพลาสติก wrap เนี่ยออก แล้วก็ทิ้ง แล้วก็หั่นขนมปังอ่ะเสิร์ฟลูกค้า แล้วก็เอาพลาสติก wrap อันใหม่มาพันโดยรอบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่กลับในตู้เย็น แต่ซูเลแมนเนี่ย
เขาจะเอาพลาสติกมาคลุมไว้เป็นพิธีแบบนี้ พอหั่นเสร็จก็ใส่ตู้เย็น คือไม่ได้พันโดยรอบแบบตาแมทธิว
พอมีลูกค้าคนใหม่มา
เราก็ไม่ต้องมาแกะพลาสติกออกให้ยุ่งยาก เพราะว่าเราแค่คลุมไว้พอเป็นพิธีค่ะ
พอจบ service อะพอทำงานเสร็จอะก็ค่อยมาพันพลาสติก wrap ทีเดียว ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เวลาทำอาหารเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ความกรอบ ความนุ่มอะไรไม่เหมือนกันเลย เหมือนจบกันมาคนละโรงเรียน อีกคนนึงโรงเรียนมองดูลา อีกคนโรงเรียนยืนมองวัว คุณเอริกเจ้าของร้านบอกว่า <laughs> เป็นธรรมเนียมของที่นี่ ทุกคืนวันเสาร์เวลาทำงานเสร็จแล้ว เราจะมาดื่มกันสังสรรค์กัน เพราะว่าวันอาทิตย์ร้านปิด วันจันทร์ร้านปิด อ่ะดี แกก็ถามเลยจะเอาอะไร มีไวน์เหล้ารัม มีวิสกี้ มีเบียร์ เราก็บอกเอาวิสกี้ค่ะ คุณเอริกเขาก็ใจดีมาก เขาก็บอกว่า เนี่ยวิสกี้น่ะมีหลายยี่ห้อ แต่ยี่ห้อที่ฉันจะให้เธอกินน่ะ ขวดเนี้ย300 กว่ายูโร ตีเป็นเงินไทยคือขวดเนี้ย10,000กว่าบาท แล้วก็มาค่ะ จัดมา เอาน้ำแข็งไหม เอาคนเราชาวไทยกินเหล้าใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็ถามเขาว่ามีโซดาไหมคะ แล้วเขาก็แบบ what กินเหล้าใส่โซดา อะไรอ่ะ แล้วก็งั้นถ้าไม่มีก็ใส่เอาโค้กก็ได้ค่ะ เอาโค้กผสมกับเหล้า แล้วเขาก็แบบ ทาริตี นี่เหล้าขวดละ10,000กว่า เธอจะต้องดื่มด่ำกับรสชาติของวิสกี้ที่ผ่านการหมักบ่มมาในถังไม้โอ๊ก เธอจะเอามาผสมโซดาผสมโค้กไม่ได้ ต้องกินแบบอะไรที่เขาเรียกว่า on the rock ใช่ไหม เรามันใส่ค็อกเทล เรามันใส่สกอยเหล้าปั่นมากินวิสกี้เพียวๆอย่างนี้บ่ได้ เขาก็อ่ะเอาโค้กแปรเปิดแกก็ทำหน้าแบบ <laughs> เสียดายของอะไรอย่างเงี้ย
Arrête, Eric.
No. <laughs> คุณจะเสียดายของกว่า ถ้าเกิดคุณไม่เอาโค้กมาให้ฉัน เพราะฉันไม่สามารถกินวิสกี้เพียวๆได้ จากนั้นพอทุกคนเริ่มกลุ่มๆกันละ กูก็ถามคำถามที่คาใจกู ห้องที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ชั้น2ของร้านอาหาร ซึ่งต้องปีนบันไดลิงขึ้นไป เป็นห้องที่เอาไว้เก็บของพวกของแห้งอะน้ำตาล เส้นพาสต้า แป้ง แล้วก็เป็นที่ที่เอาไว้เครื่องซักผ้าที่เขาเอาไว้ซักผ้าคีริ้ว ข้างบนมันค่อนข้างโทรมแล้วก็มืดมีไฟดวงเดียวลิบหลี่ และที่นี้เว้ย ขณะที่เรากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เราได้ยินเสียงกึกกัก แล้วก็แบบเสียงอะไรวะ แล้วบรรยากาศมันน่ากลัวแก ฉันว่ามันต้องมี something wrong ที่เนี่ย มันต้องมีอะไรอ่ะ ต้องมีคนมาแอบดูฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแน่นอนอ่ะ กูก็ถามคำถามที่คาใจกู อีเสียงกึกกักข้างบนนั้นคืออะไร แล้วก็เริ่มตะล่อมถามคุณเอลิกว่า คุณเอลิก คุณเชื่อเรื่องผีไหมคะ เขาบอกผีเหรอ ไม่มีหรอก โลกใบนี้ไม่มีผี แล้วก็บอก เอ้า แล้วคุณคิดว่าคนที่ตายแล้วเขาไปไหนอ่ะ เขาบอก ก็ตายแล้วก็ finish ก็คือเสร็จจบ คือตายตายก็คือจบ เชฟจูเลียนก็บอก ทำไมอ่ะ เจอผีเหรอ แล้วก็บอก แล้วคุณคิดว่าที่เนี่ยมีผีไหม คุณเอลิกก็พูดว่าที่เนี่ยมีผีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือก่อนที่จะมาเป็นร้านอาหารเนี้ย คือย้อนอดีตไปแบบ 50 ปีขึ้นไป เป็นสำนักลัทธิมาก่อน ลัทธิหมายความว่ายังไง feel พระบิดาน่ะ ถ้าคุณเคยดูพวกหนังลี้ลับของฝรั่งอ่ะ ที่มันจะมีแบบลัทธิซาตาน แช่ตัวในอ่างเลือด ตัดคอสาวบริสุทธิ์มาบูชายัญอะไรแบบเนี้ย คุณเอเล็กแกก็เมาเมากึ่มกึ่มเพิ่นก็อธิบายให้กูฟังเลยนะ เห็นเสาสองต้นนี้ไหม เพราะว่าเวลาเขาทำพิธีกันเนี่ย ตัวเจ้าสำนักเนี่ยพระบิดาแกก็จะออกมาจากผ้าม่าน ไอ้เสาเนี้ยมันเป็นเสาที่เอาไว้ขึงผ้าม่าน
กูว่าแล้วทำไมร้านนี้มันมีเสา เสาแบบเสาจ้า นี่คือเสา นี่แหละเสา
แล้วคุณเห็นที่นั่งตรงนี้ไหมที่เป็นเหมือนกับเวทีเล็กๆเนี่ย
Mais
Et un jour essaye, c'est de la bière blanche qu'on a ici.
มันก็คือเวทีเวลาที่เขาทำพิธีกัน แล้วคุณเห็นไหมข้างบนน่ะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าน่ะ คุณเห็นกระจกไหม กระจกมันจะเหมือนกับกระจกในโบสถ์ที่มันจะเป็นลายแกะสลักเป็นสีๆอ่ะ อันเนี้ยเป็นตัวยืนยันเลย เพราะว่าบ้านช่องคนปกติเขาไม่ทำหน้าต่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะคุณขา ไอเสียงกึกกักที่ได้ยินเนี่ย ฉันว่าผีว่ะ ใครที่ติดตามช่องผักบุ้งมาก็จะรู้ว่า เราเป็นคนเชื่อเรื่องผี เราเป็นคนงมงาย เราเป็นคน <laughs> เข้าหาสิ่งลี้ลับเร้นลับนะคะ วันต่อมาค่ะ มาทำงานนะคะ
นางสาวสายสวรรค์ขยันยิ่งว่ามาเร็วแล้ว แต่ตามแมทธิวมาเร็วกว่านะคะ พวกเรามาก่อนเจ้าของร้านอีกค่ะ เป็นไง
Pour 9h30, quoi.
Pas grave.
เชฟเขาก็มาเช็คสต็อกค่ะมาเช็คของว่าเฮ้ยของอะไรขาดบ้างเขาจะได้สั่งเพิ่ม แกก็มาเปิดดูตู้เย็นที่เอาไว้เก็บอาหารเรียกน้ำย่อยกับของหวานเนี่ยซึ่งเป็นโซนที่เป็นความรับผิดชอบของเราแล้วก็ซูลิแมนแล้วก็แมทธิวเนี่ยแกก็มาเปิดดูทีนี้เชฟก็บอกใครเก็บต้นหอมไว้กับราสเบอร์รี่เนี่ยอยากจะให้ของมันบูดมันเน่าใช่ไหมถึงได้มาเก็บไว้ด้วยกันเนี่ย ใส่อารมณ์เลยนะแล้วเราก็บอกหนูเป็นคนเก็บเองค่ะทำไมเหรอคะหนูว่าหนูก็ปิดฝากล่องราสเบอร์รี่แล้วนะคะเขาบอกไม่รู้เหรอ ว่าต้นหอมกับราสเบอร์รี่น่ะเขาไม่เก็บไว้ด้วยกันมันจะทำให้เน่าแล้วก็แบบอ้าวเหรอคะขอโทษจริงๆค่ะไม่รู้เนี่ย เคยบอกแล้วว่าเราไม่รู้ว่าเชฟจูเลียนเขาเป็นคนยังไงที่เห็นยิ้มแย้มเนี่ยจริงเหรอ เห็นไหมมาละหนึ่งช็อตกูโดนละ มันจะมีพวกของบางอย่างที่เขาไม่เก็บร่วมกันเราก็เลยต้องไปเรียนรู้นะคะว่าของบางอย่างที่เขาไม่ให้เก็บไว้ด้วยกันน่ะมีอะไรบ้าง
อย่างเช่น นมเนยห้ามวางไว้ใกล้กระเทียมกับขิง เพราะว่ามันจะเปลี่ยนกลิ่นของนมกับเนยค่ะ แอปเปิลกับส้มไม่วางไว้ด้วยกัน อะโวคาโดกับบล็อกโคลีไม่วางไว้ด้วยกัน เพราะจะทำให้เสียเร็วค่ะ
อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะต่อมาเชฟ แกก็หยิบแถวขนมปังขึ้นมาเขาบอกว่า โอ้โห ทำไมห่อพลาสติกแบบนี้เนี่ยอยากจะให้ขนมปังมันแห้งหมดใช่ไหมถึงได้ห่อแบบนี้เราก็แบบแต่แมทธิวก็แบบทลิสตีทำไมเธอห่อแบบนี้ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้ห่อแบบพันให้รอบเราก็ไม่กล้าเอ่ยไงว่าซูเลแมนเขาทำแบบนี้อย่างเงี้ยมันจะเป็นการโทษกันแล้วก็อ่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะครั้งหน้าจะระวังให้มากกว่านี้
สรุปแล้วท่านเป็นคนสองซิมนะคะ นี่เป็นนิสัยปกติของคนเป็นเชฟค่ะ
จากนั้นค่ะคุณเอริกเนี่ยติดใจฝีมือการทำ แกง ไก่ผัดผงกะหรี่เขียวของดิฉันนะคะเขาก็เลยบอกว่าทลิตีอย่างนี้ได้ไหมฉันอยากให้เธอทำปอเปี๊ยะสดทำปอเปี๊ยะทอดหรือว่าเมนูอะไรอย่างอื่นที่คุณอยากทำอ่ะ คุณก็ list มาเลยนะจะเอาวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวผมอ่ะจะไปเมโทรเป็นห้างเหมือนกับแมคโครอะค่ะแล้วก็จะไปซื้อวัตถุดิบมาบอกแล้วคนฝรั่งเศสเห็นหน้าคนเอเชียนึกถึงเลยปอเปี๊ยะสดเวียดนามปอเปี๊ยะทอด <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะคลิปหน้ามาทำปอเปี๊ยะเวียดนามปอเปี๊ยะทอดมาให้เพื่อนที่ทำงานกินกันวันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?